สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ที่เสี่ยวเอ้อจะนำมาเล่าต่อไปนี้ อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำกาแฟสุขภาพ ซึ่งหอมอร่อยและดีต่อสุขภาพมากๆ กาแฟพระจันทร์ยิ้ม 29 in 1 เป็นกาแฟสมุนไพร มีส่วนผสมของตังถังเช่า เห็ดหลินจือ โสม องุ่น งาดำ เมล็ดเจีย โกจิเบอร์รี่ เชอร์รี่ แครอท และชาเขียว กาแฟพระจันทร์ยิ้มปราศจากน้ำตาล คอเลสเตอรอล 0% สนับสนุนช่องเสี่ยวเอ้อดื่มกาแฟพระจันทร์ยิ้มนะครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกัน คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ถังซานมีเวลาไม่มากแล้ว การโจมตีของเขาจึงทวีความรุนแรงขึ้น ตีศูนย์เทพสมุทรเปล่งประกายด้วยแสงสีทอง ซึ่งรุนแรงกว่าเดิมอย่างน้อย2เท่า ร่างหลักและร่างแยกของปิปิตง ถูกทำให้รัดแน่นขึ้นพร้อมกันทั้งสองร่าง ด้วยทักษะญาณที่1และ2ของถังซานที่ถูกใช้ออกมาพร้อมกัน ทักษะพัฒนาการและเถาวัลย์ปรสิต ในขณะเดียวกัน ปิปิตงเปิดใช้งานเขตแดนแห่งความตายอีกครั้ง มีใบมีดขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากกระดอง ทำลายจักรพรรดินินคาเป็นชิ้นๆ แต่นี่ก็เพียงพอที่จะทำให้นางหยุดชั่วคราวได้ จากนั้นถังซานกระโจนออกไป แล้วใช้มือซ้ายโจมตีไปในทิศทางของปิปิตง มีแสงสีทองอร่ามพุ่งออกมา กันตัวเป็นกำแพงล้อมรอบปิปิตงไว้ในทันที นางรู้สึกได้ว่าร่างกายของตัวเองจมลง ราวกับว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นถึง10เท่า นี่คือความสามารถของกระดูกยานแขนซ้ายของถังซาน มีชื่อว่าการควบคุมแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงที่เพิ่มขึ้นทำให้ความสามารถของปิปิตงในการทำลายทักษะพัฒนาการและเถาวัลย์ปรสิตลดลงครึ่งหนึ่ง แรงกดดันมหาศาลอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ยังทำให้นางรู้สึกได้ถึงอันตรายอย่างแท้จริง แต่ถึงอย่างนั้นนางก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ตราบใดที่ถังซานยังไม่เผยจุดอ่อน นางก็ยังจะไม่ใช้ท่าไม้ตายออกมา จู่ๆมีแสงสีแดงพุ่งออกมาจากหน้าอกของปิปิตง แสงสีแดงนี้ดูแปลกประหลาดมาก ราวกับว่ามันเป็นกระดูกของปิปิตงที่โผล่ออกมาจากร่างกาย นี่คือกระดูกยาน ในบรรดากระดูกยานทั้ง6ชิ้น กระดูกยานส่วนลำตัวสำคัญที่สุด เมื่อพิจารณาจากสีของกระดูกยานก็พบว่าอยู่ในระดับแสนปี ใช่แล้วนี่คือกระดูกยานส่วนลำตัวระดับแสนปี ต่อมามีแสงสีแดงปล่อยออกมาจากกระดองหน้าอกของปิปิตง จากนั้นกระดองแยกออกเป็น2ส่วน มีแสงสีแดงเข้มคว่ำแน่นอยู่ภายใน ให้ความรู้สึกราวกับว่าหน้าอกของปิปิตงมีดวงตาขนาดใหญ่ แต่ที่น่ากลัวยิ่งไปกว่านั้นคือไม่เพียงร่างหลักของนางเท่านั้นที่ทำได้ แม้แต่ร่างแยกของนางก็ทำได้เช่นเดียวกัน แสงสีแดงยังทำให้พลังจิตของถังซานสั่นสะท้าน จากนั้นมีแสงสีแดงสองสายพุ่งโจมตีเข้าหาถังซานอย่างน่ากลัว แม้ว่านางจะอยู่ภายใต้การควบคุมแรงโน้มถ่วงของเขาก็ตาม แต่ก็ยังสามารถโจมตีออกมาได้ ถังซานที่อยู่กลางอากาศไม่คิดจะถอยแม้แต่น้อย เขารู้ดีว่าหากถอยกลับไปในตอนนี้คงไม่มีโอกาสสังหารปิปิตงแบบนี้ได้อีก ทางด้านเสียงคำรามของปุโรหิตทั้ง6คนก็ดังเข้ามาใกล้ขึ้นทุกขณะ หากพวกเขาเห็นว่าปิปิตงกำลังตกอยู่ในอันตราย จะต้องรีบมาช่วยนางเป็นอันดับแรก ถังซานตัดสินใจจะไม่ถอย โอกาสมาถึงแล้ว เขาต้องคว้าไว้ ต่อมาปรากฏภาพเงาสีทองขึ้นทางด้านหลังของถังซาน แม้ว่าภาพเงาจะไม่ค่อยชัดเจน แต่ดูสง่างาม มีแสงเปล่งประกายออกมา เช่นเดียวกับมีแสงเจิดจ้าพุ่งออกมาจากหัวใจเทพสมุทร กลิ่นอายนี้แม้แต่ถังซานก็ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ถังซานยังคงควบคุมแรงโน้มถ่วงไว้ด้วยมือซ้าย ส่วนมือขวาถือตีศูนย์เทพสมุทรตวัดออกไป ปรากฏวงแหวนสีทองขนาดใหญ่ที่แปลกประหลาดขึ้นกลางอากาศ แล้วห่อหุ้มถังซานไว้อย่างสมบูรณ์ เพียงพริบตา แสงสีแดงสองสายของปิปิตงก็ปะทะเข้ากับแสงสีทองของถังซาน วงแหวนสีทองก่อนหน้านี้ของถังซานคือ ทักษะพายุปั่นป่วนของตีศูนย์ทองคำเงา13 แรงปะทะในครั้งนี้รุนแรงมาก ตีศูนย์เทพสมุทรในมือของถังซานถูกยับยั้งไว้ชั่วคราวไม่สามารถใช้งานได้ แสงสีทองที่อยู่ตรงหน้าแตกสลายอย่างรวดเร็ว ดวงตาของปิปิตงเผยให้เห็นความเย็นชา นางรอคอยโอกาสนี้มานานมากแล้ว อาการบาดเจ็บทางพลังจิตของนางไม่ใช่การแสร้งทำ แต่การโจมตีก่อนหน้านี้กลับรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือทักษะลึกลับของปิปิตง นางเองก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดถังซานถึงเปิดการโจมตีด้วยพลังทั้งหมด นางจึงใช้ประโยชน์จากความหุนหันพลันแล่นนี้ โจมตีใส่ถังซานทันที นางรอคอยโอกาสนี้มานานมากแล้ว นี่อาจเรียกได้ว่าเป็นการโจมตีอย่างเต็มกำลังด้วยพลังทั้งหมดที่นางมีอยู่ ถังซานเป็นเสาหลักของจักรวรรดิเทียนโต ปิปิตงจึงต้องสังหารเขาให้ได้ และนางก็มั่นใจว่าจะสามารถทำเช่นนั้นได้ เพราะถังซานไม่สามารถแยกได้ว่าร่างไหนคือร่างหลัก ร่างไหนคือร่างแยก ความสามารถของกระดูกวิญญาณส่วนลำตัวของนาง มีทักษะคล้ายกับกระดูกวิญญาณภาพกระจกของอ้าวซือคา แต่ร่างแยกของอ้าวซือคา คัดลอกได้เพียงร่างกายและพลังวิญญาณของเขาเท่านั้น ส่วนของปิปิตง ร่างแยกของนางสามารถคัดลอกทักษะวิญญาณได้ แสงสีทองสองสายก่อนหน้านี้ สายหนึ่งโจมตีไปยังตีศูนย์เทพสมุทรที่อยู่ในมือขวาของถังซาน ส่วนอีกสายโจมตีเข้าหาถังซาน ในการต่อสู้ด้วยกันหลายครั้ง ปิปิตงได้ค้นพบว่าถังซานมักพึ่งพาตีศูนย์เทพสมุทรอยู่บ่อยครั้ง และนางก็พอคาดเดาได้ว่าตีศูนย์เทพสมุทรของถังซานย่อมเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง ที่แม้แต่นางก็ไม่สามารถทำลายได้ด้วยระดับพลังวิญญาณในปัจจุบัน แต่การที่ทำลายมันไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่านางจะไม่สามารถยับยั้งมันได้ชั่วคราว การโจมตีด้วยกระดูกยานส่วนลำตัวเป็นความแข็งแกร่งเต็มรูปแบบของปิปิตงเพื่อไม่ให้ถังซานตวัดตีศูนย์เทพสมุทรได้ หากเป็นสถานการณ์ทั่วไป ถังซานที่อยู่ระดับพลังญาณต่ำกว่าปิปิตงย่อมสามารถรับมือกับนางได้ด้วยการอาศัยตีศูนย์เทพสมุทรแต่มาตอนนี้ตีศูนย์เทพสมุทรถูกยับยั้งไว้ชั่วคราวหากไม่มีทักษะกายสุวรรณไร้พ่ายของเสี่ยวอูย่อมไม่อาจต้านรับการโจมตีในครั้งนี้ของปิปิตงได้ วงแหวนสีทองของทักษะพายุปั่นป่วนที่ห่อหุ้มถังซานไว้เริ่มถูกฉีกออกจากกันมีเสียงตะโกนดังขึ้นมาเกือบจะพร้อมกันว่าพี่ไม่ อาจารย์ยา ทั้งเสี่ยวอู่และหูเลียนหน้าตะโกนออกมาแววตาของปิปิตงเต็มไปด้วยความชั่วร้ายพร้อมกับมีรอยยิ้มแห่งชัยชนะอย่างน่าภาคภูมิใจ เพราะนางมั่นใจว่าจะสามารถสังหารถังซานได้ แต่ทว่าทันทีที่แสงสีแดงของปิปิตงกระทบเข้ากับหน้าอกของถังซานก็สะท้อนขึ้นไปบนท้องฟ้าสูงขึ้นไปถึง 1,000 เมตรแล้วหายเข้าไปในกลีบเมฆปิปิตงหลับตาหน้าถอดสีรอยยิ้มก่อนหน้านี้หายไปทันทีแล้วตะโกนออกมาอย่างไม่เชื่อว่าไม่มันเป็นไปไม่ได้ หลังจากปิปิตงใช้พลังทั้งหมดในการโจมตีครั้งนี้นางก็แทบไม่มีแรงยืนได้ นางไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร สิ่งสุดท้ายที่นางเห็นคือกระจกคริสตัลสีแดงกว้างครึ่งเมตรอยู่บนหน้าอกของถังซานแต่ละเอียดในขณะเดียวกันหัวใจเทพสมุทรเปล่งแสงสีทองออกมาทำให้ตีสูเทพสมุทรปล่อยลำแสงสีแดงเหมือนมังกรเคลื่อนไหวแล้วเปลี่ยนเป็นวงแหวนสีทองหมุนรอบกายของถังซานช่วยสลายพลังการโจมตีของนางทั้งหมด ถังซานมีสีหน้าขาวซีดเล็กน้อยแต่ไม่มีวี่แววว่าได้รับบาดเจ็บสาหัส แน่นอนว่าถังซานจะไม่เปิดเผยจุดอ่อนของตัวเองโดยไม่ระวังได้อย่างไร ถ้าทำเช่นนั้นเขาก็ไม่ใช่ถังซาน ในฐานะวิญญาจารย์สายควบคุม เขามักบอกตัวเองเสมอให้สงบสติอารมณ์ของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ปิปิตงกำลังรอคอยโอกาส แล้วทำไมเขาจะไม่รอเหมือนกัน ความหุนหันพลันแล่นก่อนหน้านี้ของเขาเป็นการแสร้งทำทั้งหมดเพื่อตบตาปิปิตง แท้จริงแล้วก่อนหน้านี้ถังซานมุ่งเน้นพลังทั้งหมดของตัวเองเพื่อการป้องกัน ไม่ใช่เพื่อการโจมตีที่รุนแรง แม้ว่าการโจมตีด้วยกระดูกยานของปิปิตงนั้นจะทรงพลังมาก จนสามารถทำให้ตีศูนย์เทพสมุทรถูกยับยั้งไว้ได้ชั่วคราว แต่ถังซานเองก็มีวิธีรับมือกับนาง เขามีกระดูกยานแสนปี และวงแหวนยานแสนปีเหมือนกับนาง วงแหวนวิญญาณวงที่ 8 ของถังซานสว่างขึ้น เปิดใช้งานทักษะกระจกวานเพชฌฆาตเงินครามทำลายล้าง มุ่งเน้นไปที่พลังวิญญาณเพื่อต้านรับการโจมตีของปิปิตง โดยก่อตัวเป็นกระจกคริสตัลแล้วสะท้อนแสงสีแดงขึ้นไปบนท้องฟ้า แม้ว่าวงแหวนสีทองของทักษะพายุปั่นป่วนจะไม่สามารถปิดกั้นการโจมตีได้ แต่ก็ช่วยให้ถังซานมีเวลาเพียงพอที่จะตอบสนองได้ทันท่วงที การโจมตีเต็มกำลังของปิปิตงก่อนหน้านี้จึงทำได้เพียงแค่เขย่าจิตวิญญาณของถังซาน และด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งของเขา อาการบาดเจ็บจึงไม่เป็นอะไรมาก ทางด้านปิปิตงหลังจากโจมตีอย่างเต็มรูปแบบ สภาพของนางดูน่าสังเวชยิ่งนัก เมื่อโอกาสที่ถังซานรอคอยมาถึง เขาก็ไม่รอช้า คำรามเสียงดัง พร้อมกับระเบิดพลังจิตที่น่าสะพรึงกลัวออกมา ราวกับคลื่นยักษ์ มีแสงสีทองที่รุนแรงเคลื่อนที่ไปห่อหุ้มร่างของปิปิตงทันที ปิปิตงมีเลือดไหลออกมาจากปาก จมูกและหู ทำให้นางที่อยู่ในร่างจักรพรรดิแมงมุมดูดกลืนวิญญาณ ยิ่งดูน่าสังเวชขึ้นไปอีก ร่างหลักและร่างแยกของนางถูกบีบบังคับให้รวมเข้าด้วยกัน ถังซานจับตีสูงเทพสมุทรพุ่งไปข้างหน้า ราวกับแสงสีทอง เป้าหมายคือปิปิตงที่กำลังบาดเจ็บ หลังจากนางโจมตีอย่างเต็มกำลัง พลังจิตก็แทบไม่มีเหลือ เช่นนั้นแล้วคงเป็นไปไม่ได้ ที่นางจะใช้ทักษะวิญญาณกายอมตะได้ อาการบาดเจ็บทางพลังจิตของปิปิตง น่ากลัวยิ่งกว่าบาดแผลตามร่างกาย ที่ด้านหลังของป้อมเจหลิง ร่างของปุโรหิตทั้ง6คนปรากฏตัวขึ้น พุ่งเข้ามาในทิศทางนี้อย่างรวดเร็ว แต่พวกเขามีเวลาไม่มากพอที่จะช่วยชีวิตปิปิตงได้ แสงศักดิ์สิทธิ์ของตีสูงเทพสมุทรกำลังจะกลืนกินนาง ในขณะที่ถังซานกำลังจะประสบความสำเร็จในการสังหารปิปิตง ทันใดนั้นมีร่างของใครบางคน พุ่งเข้ามาจากทางด้านหลัง แล้วโอบกอดปิปิตงจากทางด้านหน้า หันหลังให้กับใบมีดที่แหลมคมของตีสูงเทพสมุทรที่กำลังพุ่งเข้ามา ถังซานมีสีหน้าซีดด้วยความตกใจ การโจมตีครั้งนี้ไม่เพียงแต่มีท่าทางที่โออา ในขณะเดียวกันยังรวดเร็วอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ หากจะถอนการโจมตีครั้งนี้กลับมา คงเป็นเรื่องยาก จู่ๆไหล่ซ้ายของเขาก็เอียงตัวโดยไม่รู้ตัว แสงสีทองจึงเบี่ยงเบนไปจากทิศทางเดิมเล็กน้อย คนที่มาปกป้องปิปิตงกระอักเลือดออกมา แผลที่บริเวณไหล่ขวามีเลือดสาดกระจายออกมา แล้วล้มลงกับพื้น จากการถูกกระแทกเข้ากับตีสูงเทพสมุทร คนที่ใช้ร่างของตัวเองเป็นกำบังให้กับปิปิตงก็คือหูเลียน่า เมื่อหูเลียน่าเห็นว่าอาจารย์ของนางกำลังตกอยู่ในอันตรายวิกฤต นางก็ไม่ลังเลใดๆที่จะเคลื่อนที่มาข้างหน้า เพื่อปกป้องอาจารย์ของนางหูเลียน่าล้มลงไปอยู่ในอ้อมแขนของปิปิตง หัวใจของนางเต็มไปด้วยความรู้สึกอิสระ แล้วคิดว่า หากว่าข้าถูกเขาสังหาร บางทีนี่อาจเป็นจุดจบที่ดีที่สุดสำหรับข้า เลือดที่พุ่งออกมาจากไหล่ของหูเลียน่ากระเด็นไปที่ใบหน้าของปิปิตง ทำให้นางได้สติขึ้นมา จากนั้นรีบดึงหูเลียน่าเข้ามาอยู่ใกล้ๆ ความบ้าคลั่งของนางก่อนหน้านี้ก็สงบลงแล้วเอ่ยว่า ยายเด็กโง่ ทางด้านถังซานหลังจากโจมตีไม่สำเร็จ เขาก็หมดโอกาสในการโจมตีอีกครั้ง ปุโรหิตทั้ง6คนเคลื่อนที่ออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรก3คนเคลื่อนที่ไปยังสนามรบที่อยู่ด้านล่าง ส่วนอีก3คนเคลื่อนที่มายังด้านบนของกำแพงป้อมเจหลิง พุ่งเข้าหาถังซานทันที แรงกดดันที่น่ากลัวทำให้ถังซานไม่กล้าโจมตีปิปิตงอีกต่อไป แม้ว่าเขาอาจจะสังหารปิปิตงได้สำเร็จ แต่เขาก็ต้องถูกสังหารด้วยเช่นกัน ด้วยการโจมตีที่ทรงพลังของทั้ง3คน โฆษณานะครับ อร่อยพร้อมการมีสุขภาพที่ดี ดื่มกาแฟพระจันทร์ยิ้มนะครับ จากเสียงคำรามก่อนหน้านี้ ถังซานก็พอคาดเดาได้ถึงความแข็งแกร่งของทั้ง6คน แต่เมื่อได้มาเผชิญหน้าด้วยจริงๆ เขาถึงได้รู้ว่าความแข็งแกร่งของคนเหล่านี้สูงกว่าที่เขาคิดไว้ ปุโรหิตทั้ง3คนที่กำลังพุ่งเข้าหาถังซาน เคลื่อนที่แยกออกจากกัน มี2คนพุ่งตรงเข้าหาเขา ส่วนอีกคนเคลื่อนที่เข้าหาปิปิตงกับหูเลียน่า เป็นชายชราผมและเขาสีขาวเมื่อเคลื่อนที่มาถึงพวกนาง ก็รีบสกัดจุดห้ามเลือดให้กับหูเลียน่า แล้วตบไหล่ปิปิตงกระตุ้นพลังจิตของนาง ก่อนจะเอ่ยขึ้นมาว่า ฝ่าบาทถอยก่อนเถอะ จากนั้นอุ้มปิปิตงและหูเลียน่าพุ่งทะยานขึ้นไป ไปยังด้านหลังของป้อมเจหลิง ถังซานทำได้เพียงเฝ้ามองดูปิปิตงที่ได้รับความช่วยเหลือ ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่น เพราะต้องไปเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ยากที่สุด นับตั้งแต่กลับออกมาจากเกาะเทพสมุทร ปุโรหิตสองคนที่กำลังพุ่งโจมตีเข้าหาถังซานเป็นพี่น้องกัน แม้ว่าทั้งสองจะเป็นชายชราผมสีขาว แต่ก็ดูคล้ายคลึงกันมาก และวิญญาณยุทธของพวกเขาก็ยังเหมือนกัน แต่ละคนถือไม้เท้ามังกร มีวงแหวนวิญญาณปรากฏขึ้นบนไม้เท้ามังกรเหมือนกัน มี9วง สีเหลือง2วง สีม่วง2วง และสีดำ5วง ต่อมาปรากฏมังกรทองยาว7เมตร พุ่งออกมาจากไม้เท้ามังกร โจมตีเข้าหาถังซานทันที สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ พลังวิญญาณที่พวกเขาปล่อยออกมาทำให้ถังซานรู้สึกหายใจไม่ออก นี่ไม่ใช่สิ่งที่ราชทินานามพรหมยุทธ์ทั่วไปจะสามารถจัดการได้ ถังซานก็คาดเดาได้ทันทีว่า ชายชราสองคนนี้อยู่ระดับพลังวิญญาณ 96 เป็นอย่างน้อย แน่นอนว่าเมื่อไปถึงระดับ 96 ความแข็งแกร่งทางพลังจิตก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น แม้ว่าจะไม่สามารถเทียบกับเขาได้ แต่หากเขาคิดจะหาโอกาสแล้วโจมตีด้วยพลังจิต นั่นก็จะทำให้เขาถูกโต้กลับจากอีกฝ่ายได้อย่างแน่นอน มีเสียงปะทะกันดังขึ้น ถังซานก้าวถอยหลังไปหลายก้าวก่อนจะทรงตัวได้ ทางด้านชายชราสองคนก็หยุดการเคลื่อนที่เหมือนกัน เผยให้เห็นสีหน้าประหลาดใจ แม้ว่าพวกเขาจะกดดันให้ถังซานถอยได้ แต่ไม้เท้ามังกรในมือของพวกเขาก็สั่นอย่างรุนแรง เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้รับประโยชน์ใดๆ จากการโจมตีครั้งนี้ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่เพราะพลังญาณของถังซาน ถึงสามารถต่อกรกับราชทินานามพรหมยุทธ์ระดับ 96 สองคนได้ในคราวเดียว แต่เป็นเพราะตรีศูลเทพสมุทรที่หนัก 54,000 กิโลกรัม ขัดขวางการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามไว้ก่อนหน้านี้ แต่นี่ก็ไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีสำหรับถังซานเหมือนกัน สิ่งที่เขากังวลมากที่สุดคือ สนามรบใต้กำแพง ชายชราอีก3คนที่กำลังพุ่งเข้าสู่สนามรบก็ไม่ได้ด้อยไปกว่า2คนนี้อย่างแน่นอน ด้วยการเสริมกำลังที่น่ากลัวเช่นนี้ สถานการณ์ของจักรวรรดิเทียนโตอาจจะ เขามีเวลาคิดทบทวนได้ไม่นานนัก ปุโรหิตสองคนก็เริ่มโจมตีอีกครั้ง ไม้เท้ามังกรสองด้ามเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ทางขวาด้านบนและด้านล่าง พุ่งเข้าหาถังซานพร้อมๆกัน การเคลื่อนไหวของพวกเขาไม่เพียงรวดเร็ว แต่การร่วมมือกันยังสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ วงแหวนวิญญาณวงที่3ของพวกเขาสว่างขึ้นมาพร้อมกัน ไม้เท้ามังกรขยายใหญ่ขึ้นเป็น2เท่า พร้อมกับมีเสียงมังกรคำรามออกมา รบกวนพลังจิตของถังซาน เมื่อเห็นการโจมตีเช่นนี้ ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะบ่นพึมพำกับตัวเองว่า หากเขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ จะสามารถรับมือกับพวกเขาสองคนได้หรือไม่ ก่อนหน้านี้เขาเพิ่งโจมตีปิ่ปิตงไปหมาดๆ และเกือบจะสังหารนางได้ ตอนนี้พลังญาณเหลือไม่ถึง 60% การปรากฏตัวของปุโรหิตทั้ง6คน ย่อมส่งผลต่อสถานการณ์ของสนามรบด้านล่างกำแพง อีกทั้งยังมีวิญญาจารย์อีกอย่างน้อย 5,000 คนที่ยังมาไม่ถึง ถังซานรู้ดีว่าการต่อสู้ในวันนี้จักรวรรดิเทียนโตอาจจบลงไม่ดี จะสามารถถอยกลับไปได้อย่างไม่มีปัญหาหรือไม่ นี่ยังคงเป็นคำถาม ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆ ข้อต่อกระดูกตามร่างกายส่งเสียงดัง ดวงตาสว่างไสวราวกับดวงดาว ตีศูนย์เทพสมุทรที่เดิมทีเป็นสีทอง ตอนนี้แสงสีทองจางหายไป เปลี่ยนเป็นตีศูนย์เทพสมุทรสีดำ ที่สนามรบใต้กำแพงป้อมเจหลิง เกิดเสียงระเบิดดังขึ้น3ครั้ง ต่อมาปรากฏหลุมขนาดใหญ่ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 30 เมตร แยกกองทัพของจักรวรรดิวิญญาณยุทธออกจากกองทัพของจักรวรรดิเทียนโต มีทหารจำนวนมากเสียชีวิตจากแรงระเบิด การโจมตีของจักรวรรดิเทียนโตหยุดชะงักลงทันที ชายชราทั้ง3คนยืนอยู่ที่ด้านหน้าของกองทัพของจักรวรรดิวิญญาณยุทธด้วยความภาคภูมิใจ เหล่าวิญญาจารย์ของกองกำลังทูตสวรรค์และกองทหารมังกรศักดิ์สิทธิ์เมื่อเห็นพวกเขา3คนต่างพากันคุกเข่าลงด้วยขาข้างหนึ่งพร้อมพูดขึ้นมาว่าคารวะท่านปุโรหิต ไม่ว่าจะเป็น3คนที่อยู่บนกำแพงก่อนหน้านี้หรือ3คนในสนามรบพวกเขาต่างแต่งตัวเหมือนกันโดยปกติคนที่อยู่ระดับวิญญาณพรหมยุทธ์จะสวมชุดคลุมสีดำหากอยู่ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์จะสวมชุดคลุมสีแดงแต่ปุโรหิตทั้ง6คนสวมชุดคลุมสีทองมีลวดลายที่แตกต่างกันถูกปักด้วยด้ายสีเงินซึ่งแสดงถึงวิญญาณยุทธของพวกเขา ชุดคลุมสีทองพร้อมลายปักสีเงินนี่คือสัญลักษณ์ของคนที่มาจากหออาวุโส มีฐานะเป็นปุโรหิต การจะเข้าหออาวุโสได้นั้นต้องมีพลังญาณอยู่ระดับ 96 เป็นอย่างน้อย หลังจากกลายเป็นปุโรหิต พวกเขาจะมีตำแหน่งสำคัญอย่างยิ่งในจักรวรรดิวิญญาณยุทธโดยไม่จำเป็นต้องรับคำสั่งจากสังฆราช รับคำสั่งจากหัวหน้าหออาวุโส ซึ่งมีตำแหน่งเป็นมหาปุโรหิตเพียงคนเดียวเท่านั้น หากไม่มีเรื่องสำคัญ พวกเขาจะไม่ออกจากหออาวุโสง่ายๆ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ถังซานและคนอื่นๆไม่เห็นคนที่อยู่ระดับมากกว่า 95 ขึ้นไป อยู่ในจักรวรรดิวิญญาณยุทธ หออาวุโสมีทั้งหมด 7 คนที่นำโดยมหาปุโรหิตระดับ 99 เฉียนเต้าหลิว ทั้ง 6 คนที่มาปรากฏตัวขึ้นอยู่ที่นี่ แม้จะไม่มีเฉียนเต้าหลิว แต่ก็เรียกได้ว่าพวกเขาเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ ความแข็งแกร่งของปุโรหิตทั้ง 6 คนรวมกันเหนือกว่าปิ่ปิตงเสียอีก ถังซานมองเห็นพวกเขา แน่นอนว่าอาจารย์ใหญ่ก็ย่อมมองเห็นเหมือนกัน จากนั้นอาจารย์ใหญ่ออกคำสั่งทันทีว่า กองทัพถังตึงกำลังอยู่ที่ประตู ส่วนที่เหลือให้ล่าถอย อาจารย์ใหญ่ตะโกนให้กองทัพของจักรวรรดิเทียนโตถอยกลับด้วยเสียงที่แหบแห้ง จักรพรรดิเสี่ยเปิงและแม่ทัพเกอหลงที่อยู่ห่างออกไปไกล พวกเขามองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในป้อมเจหลิง แต่เมื่อเห็นทหารถอยกลับมา ก็จ้องมองด้วยความไม่เข้าใจ แม่ทัพเกอหลงมองไปที่จักรพรรดิเสี่ยเปิงแล้วเอ่ยว่า ท่านเสนาบดีวิญญาจารย์คิดจะทำอะไร จักรพรรดิเสี่ยเปิงก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น การแสดงออกของเขาดูเปลี่ยนไป สถานการณ์ที่เขาเห็นคือ ฝ่ายของเขากำลังเป็นฝ่ายได้เปรียบ เช่นนั้นเขาจะยอมถอยแบบนี้ได้อย่างไร จักรพรรดิเสี่ยเปิงอายุยังน้อย แต่ก็รู้ดีว่าการบุกยึดป้อมเจหลิงนั้นสำคัญมากแค่ไหน เขากัดฟันแน่น ยอมขัดคำสั่งของอาจารย์ใหญ่ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า แม่ทัพเกอหลงถ่ายทอดคำสั่งของข้านำทหารราชวงศ์บุกโจมตีห้ามถอย รับทราบพะยะค่ะ แม่ทัพเกอหลงสั่งให้ทหารนับล้านพุ่งโจมตีไปข้างหน้า แม้ว่าจักรวรรดิวิญญาณยุทธจะมีการเสริมกำลังขึ้นภายในป้อมเจหลิง แต่จะมีสักกี่คนกัน เขาไม่เชื่อว่าอีกฝ่ายจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ อาจารย์ใหญ่แม้จะมีฐานะเป็นเสนาบดีวิญญาจารย์ แต่เขาก็ดูแลเพียงเหล่าวิญญาจารย์เท่านั้น เหล่าวิญญาจารย์พุ่งไปข้างหน้าเมื่อได้ยินคำสั่งของอาจารย์ใหญ่ ตึงกำลังสกัดกั้นไว้ที่ประตู ส่วนที่เหลือถอยกลับมาทันที เหล่าทหารของจักรวรรดิเทียนโตที่กำลังล่าถอย เมื่อได้ยินเสียงกลองดังขึ้นเป็นสัญญาณให้บุกโจมตี พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นจึงต้องบุกเข้าไป เพราะคำสั่งทางการทหารเป็นเหมือนภูเขา และกฎอัยการศึกบังคับใช้อย่างรุนแรง ถังซานที่อยู่บนกำแพงยังไม่ได้ถอยกลับ เพราะเขามั่นใจว่าภายใต้การสนับสนุนจากทหารนับล้าน ฝ่ายตรงข้ามจะไม่กล้าทำอะไรในขณะล่าถอย แต่เมื่อได้ยินเสียงกลองดังขึ้น เขาถึงกับตะโกนภายในใจว่า เสี่ยเปิงเจ้าบ้าไปแล้ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ไม้เท้ามังกรโจมตีมาถึง เขาเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ถอยหลัง3ก้าวเพื่อหลบการโจมตีครั้งนี้ ปุโรหิต2คนที่กำลังโจมตีเข้าหาถังซาน คนหนึ่งคือพรหมยุทธ์50 ตัน ส่วนอีกคนคือพรหมยุทธ์สยบมาร พวกเขาทั้งสองเป็นพี่น้องกัน ซึ่งอยู่ในอันดับสุดท้ายในบรรดาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง7 โดยอยู่อันดับที่6และ7 แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาอ่อนด้อยที่สุด หากพวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน อาจไม่แข็งแกร่งมากนัก แต่หากร่วมมือกันด้วยพลังวิญญาณระดับ 96 แม้แต่เฉียนเต้าหลิวก็ไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ง่ายๆ การร่วมมือกันและการทำงานด้วยกันมากกว่า100 ปี จึงไม่จำเป็นต้องสื่อสารใดๆในขณะโจมตี ไม้เท้ามังกรสองด้ามกดดันถังซานไม่ให้มีเวลาได้ใช้ทักษะวิญญาณใดๆออกมา ทันใดนั้นไม้เท้ามังกรของพรหมยุทธ์สยบมารหมุนอย่างรวดเร็ว มีเสียงมังกรคำรามราวกับมีชีวิต จากนั้นปลดปล่อยวงแหวนสีทองขนาดมหึมา พุ่งตรงเข้าหาถังซานพรหมยุทธ์50 ตันกระโจนขึ้นมาจากทางด้านหลังของพรหมยุทธ์สยบมาร วงแหวนวิญญาณวงที่ 8 ของพวกเขาสว่างขึ้นมาพร้อมกัน คนหนึ่งอยู่ด้านบนส่วนอีกคนอยู่ด้านล่าง ช่างเป็นการโจมตีที่ทรงพลัง หากถังซานถูกโจมตีเข้าโดยตรง แม้จะมีร่างกายที่แข็งแกร่ง ก็ยากที่จะต้านทานไว้ได้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไร อดใจรอรับฟังได้ในคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้โควิดก็เริ่มกลับมาระบาดอีกครั้ง สถานการณ์ก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับ เพื่อนๆหมั่นล้างมือให้สะอาด สวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อออกไปข้างนอก เว้นระยะห่างทางสังคม แล้วเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ